สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ แน่นอนครับตอนนี้นนกำลังจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วทุกคนหลังจากที่ไปร่วมเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเนาะก็ถือว่าสุดยอดจริงๆตอนนี้ เวลาประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นทุกคนก็ออกจาก ที่พักเนาะที่โกสุมพิสัยประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบเกือบละเพราะว่าแวะกินข้าวอะไรด้วยก็ออกจากสารคามประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆทุกคน ก็แวะกันมาเรื่อยๆแล้วครับแล้วก็นี่แหละใกล้จะ เข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วตอนนี้อยู่หน้ามอกรุงเทพเนาะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากทุกคนก็เลยอยากจะ ในช่วงรถติดนี่แหละก็เลยอยากจะมาสะท้อนมุมมองในการที่ไป ร่วมเปิดฤดูกาลเสียงโอเคไหม <laughs> เสียงดูแหบๆไปนะ <laughs> แน่นอนครับเสียงแหบเพราะว่านอนนอนน้อยมาสองวันแล้ว แล้วก็ขับรถด้วยแหละประเด็น ก็คือ เป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆทุกคนเอาจริงๆแล้วเอาเวทีก่อนเลย อะไรที่มันดีอยู่แล้วอ่ะมันมักจะดีขึ้น เป็นมาตรฐานบอสโจทำเป็นมาตรฐานสูงไว้แล้วอ่ะ แต่ปีนี้ก็ถือว่า แม้จะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ไปกว่าเวทีเดิมเท่าไหร่ เท่าไหร่นักจะใช้คำนี้ก็ไม่ถูก ต้องใช้คำว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิม มาก โดยเฉพาะกราฟิก กราฟิกเนี่ยสวยขึ้น แล้วก็ แอล อี ดี เนี่ยเยอะขึ้น แล้วก็ฉากเนี่ยปีที่แล้วเป็นอย่างที่นนท์บอกแหละว่าเป็น Optimus Prime เนาะ เป็นแบบ Transformer ปัจจุบันเนี่ยเป็นมงกุฎ มิสแกรนด์ทุกคน แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเป็น ใช้ใช้เพชรเนาะสีสีส้ม ซะส่วนใหญ่เนาะในกราฟิกในการที่จะบูตจอแต่ว่าปีนี้ใช้สี blue สีน้ำเงินฟ้าสีน้ำเงินขาวทุกคน มันทำให้ฉากดูแพงมาก และแน่นอนครับสิ่งที่มันแปลกใหม่ออกมาก็คือเวทีของสาวน้อยเนี่ยมันเป็นแบบแคทวอล์กออกมาส่งผลทำให้มัน ทำโชว์อะไรได้มากมายมากขึ้น สิ่งที่นนท์อยากจะมาเล่าในวันนี้ ก็คือนี่แหละครับประเด็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย พัฒนาการไปถึงไหนแล้วตลอดสามฤดูกาลเข้าสู่ฤดูกาลที่สี่แล้ว เป็นอะไรที่น่าทึ่งอีกแล้วครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นต้องยอมรับกันแบบนี้ว่ามัน มีความพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแล้วปีนี้น้องดูมั่นใจมากยิ่งขึ้นทุกคนเอาจริงๆก็ภาพรวมเนี่ยปีนี้สาวน้อยวาง sequence วางสคริปต์อะค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็เลือกเพลงแบบเป็นกระแสทั้งนั้นเลยส่งผลทำให้แบบ คนอะเข้าใจง่ายกับโชว์คนเข้าใจง่ายคน เวลาเรามองเข้าไปเนี่ยเรารู้ว่า คุณครูที่มาทำสคริปต์มาทำ sequence เนี่ยต้องการจะสื่ออะไร นักร้องต้องการจะสื่ออะไร และแดนเซอร์ต้องการจะสื่ออะไร มันทำให้แบบดูง่ายๆ ดูแบบ เรียบเรียบง่ายๆ แต่ว่ามันมีมุมมองที่น่าสนใจอยู่ในโชว์นั้นๆ แล้วก็เลือกเพลงได้แบบเป็นเพลงที่ติดหูติดตลาด ส่งผลทำให้แบบ คนมันมี feedback กับการที่จะเข้าไปดูหน้าเวทีทุกคน ต้องยอมรับว่าปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสมศักดิ์ศรีลำเพลิน สมศักดิ์ศรีลำเพลินเพราะอะไรออมแอมกับ พี่ออฟ กับออฟสุรพลเนี่ยมา match กันมากอายุยี่สิบเก้าปีเท่ากัน ถือว่าเป็นเพื่อนกัน แล้วก็แบบเคมีตรงกันมาก เคมีเข้ากันมาก แล้วสองคนนี้ร้องลำเพลินได้ขาดอยู่แล้วทำให้โชว์ลำเพลินมันดูแบบ มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงนี่แหละครับ น้องตันอรรถพลที่มีหมากกับแกบเข้ามาที่เป็นแบบตำนานของพ่อสงกรานต์เนาะเข้ามาเติมเต็มคำว่าลำเพลินได้เหมาะเจาะ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยพัฒนาการแบบ เราจะได้เห็นน้องเนี่ย มีอะไรแปลกใหม่ออกมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันอยู่เสมอ และฤดูกาลนี้ก็เซอร์ไพรส์อีกเช่นเดิมทุกคน ปีนี้น้องร่วมเต้นนะ หมายถึงว่า ร่วมโชว์ ไปกับพี่ๆแดนเซอร์นั่นแหละครับทุกคนไม่ใช่เป็นแดนเซอร์หรอก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเปิดฉากออกมาฤดูกาล หกแปดทับหกเก้า แบบได้อย่างสะพรึงมากทุกคน อย่างที่นนท์บอกไปว่าโชว์เพชรชาวดินเนี่ย แล้วคิดดูว่า ชุดนนท์เชื่อว่าชุดแดนเซอร์ชุดแดนเซอร์เนี่ยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน่าจะหลายแสน แล้วก็เปิดมาด้วยผลงานเพลงเพชรชาวดิน ก็คือสามเพลงแรกเนี่ยร้องผลงานเพลงของตนเองเนี่ย ถูกแล้วเพราะว่าน้องเป็นศิลปินแล้วน้องมีเพลงเป็นของตนเอง น้องมีสังกัด แล้วเพลงของน้องก็ ไม่ใช่ว่าจะขี้เลวขี้เหร่นะเป็นเพลงดังเป็นเพลงเต้ยได้หลายๆกรได้เหมือนกัน เพชรชาวดินนะสาวซ้ำน้อยคอยฮัก แล้วก็เอิ้นฮักนางเอกน้อยเหมาะเจาะครับทุกคนแล้วก็นี่แหละเซอร์ไพรส์สุดก็คือชีเสิร์ฟ ของพี่แอนอรดี แล้วเพลงนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่วมโชว์ร่วมแสดงร่วมเต้นด้วย สิ่งหนึ่งที่น่ารักมากก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่วมเต้นแต่ว่าก็คือด้วยการซ้อมเนาะน้องจะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะคือเป็นอะไรที่แบบ มันเผยมุมน่ารักอะว่าฉันตั้งใจที่จะทำให้มันออกมาดีอะฉันก็ต้องแบบไม่ให้พลาดเลยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งน้องออกมาทำออกมาได้ดีมากเลยนะชีม้วนศาสตร์เนี่ย แบบดูมั่นใจมากแล้วดูแบบออร่าจับมากในการที่ ร่วมโชว์ร่วมโชว์ไปกับพี่ๆแดนเซอร์แล้วก็ร่วมแสดงในวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นประทับใจ หลายอย่างเลยโดยเฉพาะคนเนี่ย เขาเรียกว่าแฟนคลับสาวน้อยเนี่ยไม่ทิ่มไม่ปะหรือว่าไม่ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งองค์กรน่ะ ไม่แน่ใจว่าที่เข้ามาเนี่ยเป็น เอฟ ซี สาวน้อยทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าแค่แบบอยากจะมาร่วมสนุกร่วมแจมร่วมร่วมเต้ยอะไรประมาณนี้แต่ว่าต้องยอมรับว่าปีนี้สคริปต์เต้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องจับตาเลยทัวร์กทมกำลังจะมาแล้วทุกคนวันอังคารนี้เริ่มวันพรุ่งนี้แหละไม่ต้องวันอังคารหรอกวันพรุ่งนี้งานฟรีที่คลองเจ็ดเนาะแล้วก็วันอังคารก็ กินซ่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองอย่างมากเพราะว่ากรเต้ยปีนี้เรียงสคริปต์ได้ smooth มาก อันนี้คือคำติชมเลยนั่นบอกว่าต้อง ขนาดแบบเราฟังอยู่หน้างานอ่ะโอ้โหแบบ มันอ่ะ พี่ๆสาวสองนี่ dance กันกระจายมากอ่ะแบบโอ้โหมันมันจริงๆยอมรับว่าปีนี้เรียงสคริปต์ได้ถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็เชื่อว่า คาดหวังนะคาดหวังว่ามาทัวร์กทมรอบนี้เนี่ย พี่ๆสาวสองพี่ๆ แอล จี บี ที ในกรุงเทพมหานครจะชอบสำหรับ sequence สำหรับสคริปต์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโชว์ชีเสิร์ฟเป็นอะไรที่เด็ดขาดมากน้องแบบดูมั่นใจน้องร่วมแสดงร่วมโชว์ ได้แบบ ลงตัวนะ รวมไปถึงนี่แหละอย่างที่นนที่ไอพูดค้างไว้เมื่อกี้เนี่ยก็คือ นนอยู่หน้างานเนาะ ใช้คำว่าฝนตกตั้งแต่ช่วงค่ำอ่ะเราก็ไม่เราเราก็ลุ้นว่าคนจะมาเยอะหรือเปล่าแล้วฝนมันจะตกทำให้ไม่สามารถที่จะทำการแสดงได้หรือเปล่าเพราะว่า มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อ่ะและสุดท้ายฝนแบบตกออกมาแค่แบบว่า กวนๆอ่ะ แล้วคนก็ สามสี่ ทุ่มอ่ะคนแบบหลั่งเข้ามาไหลเข้ามาแบบในสังกะสีแบบ เยอะ สุดท้ายแล้วก็เกือบเกือบเต็มถังกะสีเช่นเดิมแล้วทุกคน สำหรับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็แบบเป็นอะไรที่แบบ อบอุ่นครับมา เปิดฤดูกาลครั้งแรก ของน่อนแต่ว่าปิดฤดูกาลก็รอบที่แล้วก็มาแต่ว่าเป็นวันเปิดฤดูกาลเป็นอะไรที่แบบมันน่าสะพรึงกว่าตรงที่ว่าเราจะได้เห็นโชว์ใหม่ๆทั้งหมดเลยแล้วปีนี้ ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง แหวกแนวกันทุกคน แทบจะจำกันไม่ได้กันสักคนเลยอ่ะแม่แก้มแม่ปิยพรพี่ฝ้ายอ๋อมแอม หลายๆคน แต่งตัวแบบฉีกลุกไปเลยอ่ะถือว่าเซอร์ไพรส์ครับแล้วก็นี่แหละ smooth และลงตัวมากก็ต้องรอจับตากันมีติดขัดนิดหน่อยเรื่องไมค์แค่นั้นเองสัญญาณไมค์ที่อาจจะวางไม่ตรงจุดส่งผลทำให้แบบมันอาจจะไม่ได้ smooth แล้วก็ทำให้โชว์มันเสียอรรถรสไปนิดหน่อยแค่นั้นเองทุกคนเดี๋ยวก็แม่บีก็ออกมาชี้แจงแล้วล่ะเมื่อเช้าเนี่ยแกก็บอกว่าแบบตั้งไว้กับ ใกล้จอ แอล อี ดี เกินไปส่งผลทำให้สัญญาณมันดึงกันหรือเปล่าอันเนี้ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวเขาก็คงปรับแล้วค่ำนี้ก็กาฬสินธุ์ทุกคนมาร่วมจับตาสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันว่า งานแรก หลังจากที่เปิดฤดูกาลแล้วจะ มีความคึกคักขนาดไหนคนจะอลังการขนาดไหนแต่เชื่อว่า ไม่พลาดอย่างแน่นอนทุกคนหลังจากที่อัดอั้นมาสามเดือนเนาะ เพราะว่าปิดฤดูกาลซุ่มซ้อมกันไปแล้วแน่นอนครับปีนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโปรโมทหนังคายอ้อไม่ได้ไปทัวร์มินิคอนเสิร์ต ก็เลยไม่ได้ไปพบปะ เอฟ ซี แฟนคลับ อ่ามอบเสียงมอบเสียงเพลงมอบความสุขให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ไม่มีอะไรมากทุกคนคลิปนี้อยากจะมา เล่าความในใจนั่นแหละแต่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เล่าแบบภายในระยะเวลา แปด เก้า นาที สิบ นาทีเนี่ยก็คงไม่หมดหรอกทุกคนเพราะว่ามันเต็มอิ่มไปด้วยความสุขจริงๆยอมรับว่า ให้มาลัยน้ำใจหมอลำไปเยอะมากเมื่อคืน <laughs> ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ ก็เยอะแล้วอะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่พิเศษกว่าเพื่อนอยู่แล้ว แต่คนอื่นอีกอะพี่ป๋อมแปมอย่างนี้ พี่น้องน้ำหวานอย่างนี้พี่ พี่วัดโอ้อีกหลายๆคนน้องโซเฟีย ก็ให้เยอะ แต่มันเป็นความสุขนะทุกคนเอาจริงๆนานๆทีอะไรเงี้ยก็ไม่ ก็ ใช้คำว่าอะไรไม่ ไม่เกิน กำลังของตนเองอ่าก็พอที่จะให้ได้ก็ให้อะไรประมาณนี้ถือว่าเรามาร่วมส่งกำลังใจให้กับศิลปิน เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ก็ในหนึ่งในฐานะที่เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งอะไรเงี้ย เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยก็ เห็นโชว์เห็นความอลังการแล้วแล้วก็รู้สึกประทับใจก็เลยอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังในระหว่างที่เดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครแน่นอนครับก็ใกล้จะถึงกันแล้วแหละคลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนก็หยิบยกประเด็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในพัฒนาการที่มันเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นและแน่นอนครับโชว์ออกมาได้ดีขนาดนี้ในเวทีแรกและเวทีต่อไป เชื่อว่าทางผู้บริหารและก็ศิลปินก็จะปรับตัวกัน เข้ากับบรรยากาศกันได้แล้วก็จะลงตัวกันมากขึ้นกว่านี้โดยเฉพาะสคริปเตอร์ปีนี้ถูกใจพี่ๆ แอล จี บี ที คิว พลัส อย่างแน่นอนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งกำลังใจให้กันครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วงการหมอลำก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้น่ะเข้าสู่ถนนวิภาวดีละ กำลังจะถึงที่พักแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือว่ามีประเด็นอะไรที่มันน่าสนใจก็จะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เรื่อยๆขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ตลอดการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ